สายลมหนาวพัดโบกโบยปลิวดูแล้วสงสัยใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุระกันดารโรงเรียนอยู่หลัง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ท่านได้ยินเสียงอยู่นี้ เป็นเสียงประชาสัมพันธ์ จากศูนย์ป้องปราบยาเสพติด และอบายมุขสู่เยาวชน ณ วัดทุ่งงิ้ว ตำบลสถาน อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ขอท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค สิ่งของที่เหลือใช้ภายในบ้านของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้ เพื่อบรรเทาทุกข์สำหรับผู้ที่ขาดแคลนสิ่งของเหล่านี้ ภายใต้โครงการ ท่านให้มา เราให้ไป รวมน้ำใจให้สังคม
หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่ม